ให้ดูเรื่องสกทาคามี ผังก็ปรับแก้ไป อีกระดับหนึ่ง ก็ปรับแก้กันเรื่อยๆอยู่ตอนนี้มาดูแง่มุมตรงนี้ นะเพื่อความเข้าใจที่ชัดเจนขึ้นสกทาคามีเนี่ยเป็นผู้ต้องกลับมาสู่โลกนี้ เขาต้องกลับมาสู่โลกนี้อีกครั้งเดียว พระศาสดาบอกสกทาคามีต้องกลับมาสู่โลกนี้ครั้งเดียวเนี่ยปัญหาคือ โลกส่วนไหน ทีนี้เราก็ ตัดภพที่ไปได้และไปไม่ได้ โดยนำพระสูตรต่างๆมาเชื่อมโยง ก็จะแบ่งเป็นสองฝั่งคือฝั่งนี้ก็คือภพที่สกทาคามีไปไม่ได้ กับอันนี้เหตุผลที่สกทาคามีไปได้ ทีนี้เหตุผลของการที่ภพที่ไปได้เนี่ยบางทีมันต้องย้อนกลับคิดย้อนกลับนิดหนึ่ง เพราะก็เป็น เหตุผลของภพที่เขามาแต่มันยังไม่ใช่ทั้งหมด ก็เลยต้องย้อนกลับว่าภพที่เข้ามาคือก้อนนี้ ดังนั้นที่เข้าไปไม่ได้ก็คือก้อนโน้น ตัวพระสูตรที่ใช้ก็คือบุคคลสามจำพวกในโลก บุคคลสามจำพวกในโลก คำสำคัญก็คือเขายังเป็นกามโยคะยุตโต ยุตโตแปลว่าประกอบพร้อมโยคะแปลว่าเครื่องผูกประกอบพร้อมด้วยเครื่องผูกในกาม คนที่มีคุณสมบัติอย่างเนี้ย จะเป็น อาคามี ยังต้องกลับมาสู่ความเป็นอย่างนี้ เราทราบในอนาคามีแล้วว่าอาคามีเนี่ยก็คือต้องกลับมาสู่ก้อนกามภพดังนั้นจากพระสูตรเนี้ย เขาจะต้องกลับมาสู่ก้อนกามภพเราก็เลยลากเส้น มาว่าอันเนี้ย กามภพตั้งแต่เทวดา กามภพถึงนรกเนี่ย อันเนี้ยเขาต้องกลับมาก้อนนี้เอาตัวคุณสมบัติก่อนเอาตัวคำว่ากามโยคายุตโตก่อนว่ากามโยคายุตโตเนี่ยต้องชี้มาที่ก้อนนี้ ดังนั้นในขณะเดียวกันถ้าย้อนกลับก้อนที่เขาไปไม่ได้ก็คือรูปภพและอรูปภพนั่นเอง นะดังนั้นคือนี่คือเหตุผลที่บอกว่าภพที่สกทาคามีไปไม่ได้เพราะเหตุผลอย่างนี้คือไม่ได้ชี้ว่าไปไม่ได้โดยตรงแต่เป็นการที่เขามาได้ดังนั้นที่เขามาได้แน่ๆคือก้อนนี้เขาต้องกลับมาแน่ๆคือก้อนนี้ เมื่อเขากลับมาแน่ๆก้อนนี้ ดังนั้นก้อนที่เหลือคือนั่นคือเขาไปไม่ได้แน่ๆนะก็ให้เข้าใจว่าผังจะเป็นอย่างนี้ <coughs> นะเพื่อจะเป็นเหตุผลว่าทำไมมาเอาพระสูตรนี้ไปอยู่ในส่วนของภพที่เขาไปไม่ได้ ทีนี้จากนั้นเนี่ยภพที่เขามาได้เนี่ยคือก้อนกามภพก้อนนี้ทั้งหมดจากนั้นเนี่ยก็มาเริ่มดูในก้อนกามภพเพราะก้อนกามภพมันลงไปนรกด้วย ซึ่งนรกกับเดรัจฉานเปรตวิสัยก็ต้องถูกตัดออกถูกตัดออกโดยพระสูตรไหน เราก็เริ่มใส่พระสูตรอันนั้น ก็คือถูกตัดออกโดยพระสูตรนี้ พระสูตรที่ตรัสว่า <coughs> ผู้มีเชื้อเหลือ9จำพวกเนี่ย เมื่อทำกาละแล้วเนี่ย ย่อมพ้นจากนรกกำเนิดฌานเปรตวิสัย อบายทุกขติวินิบาตก็คือชัดเจนว่าพระเจ้าตรัส กามภพส่วนเนี้ย คุณไปไม่ได้ถ้าคุณสังโยชน์3สิ้น ก็เลยใช้จากพระสูตรนี้เพื่อมาตัดส่วนกามภพที่ไปไม่ได้ออกไปอีกก็จะเหลือกามภพที่ยังพอไปได้ค่อยๆตัดไปทีละก้อนอย่างนี้แล้วก็ จากพระสูตรมหานามะ นะ ก็บุคคลบางคนในโลกนี้ประกอบด้วย ความเลื่อมใสอย่างไม่หวั่นไหวในพระพุทธเจ้าในพระธรรมในพระสงฆ์แล้วก็ไล่ไป แล้วก็ถึงว่าเพราะสังโยชน์สามสิ้นไปเพราะราคะโทสะโมหะเบาบางเขาเป็นสกทาคามี จะมาสู่โลกนี้อีกครั้งเดียวเท่านั้น แล้วจะทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ บุคคลนี้ก็พ้นจากนรกกำเนิดฌานเปรตวิสัยอบายทุกขติวินิบาตก็เป็นตัวยืนยันว่าสกทาคามีไปไม่ได้ แม้จะเป็นส่วนของกามภพที่ครั้งแรกบอกเขาต้องกลับ มากามภพแต่กามภพส่วนเนี้ยเขาพ้นแล้ว นะ อันนี้ก็คือเหตุผลดังนั้นเราก็โยงมา <coughs> โยงสองพระสูตรนี้ เข้ามาตรงนี้ นะเพื่อตัดสามอันนี้ออก <coughs> ตัดกามภพในส่วนต่ำ สามภพนี้ออกนรกกำเนิดฌานเปรตวิสัยทีนี้ก็จะมาเหลือ มนุษย์กับเทวดา กามภพก็จะมาเหลือก้อนนี้ภพก็แคบลงมาละ มาเหลือก้อนนี้ปั๊บเนี่ยเราก็เริ่มพิจารณาว่า <coughs> เขาจะมามนุษย์หรือมาเทวดากามภพ อันนี้ก็คือปัญหาอีกอันหนึ่งในส่วนของ มนุษย์ที่ จะได้เนี่ยมีใครบ้างพระศาสดา ยืนยันว่าโสดาบันเอกพีชีเนี่ยโสดาบันเอกพีชี เขาจะได้ความเป็นมนุษย์ พระศาสดาใช้คำว่าเอกังเยวะ มนุสสกังภวังเอกังเยวะมนุสสกังภวังภวังภวะคือภพมนุษย์เอกังคือเอกหนึ่งหนึ่งเดียวภพมนุษย์หนึ่งเดียวแล้วใช้คำว่าภพไม่ได้ชาตินั่นคือตั้งแต่วิญญาณังปฏิทิตัง พอวิญญาณปฏิทิตังก็คือ วิญญาณก้าวลงสู่ครรภ์ปั๊บนับเลยเพราะผู้เจ้านับชีวิตตั้งแต่ปฐมังจิตตังอุปนังปฐมังวิญญาณังปาตุภูตัง เริ่มนับชีวิต เริ่มนับอายุ ในการบวช20 ปีบริบูรณ์ บริบูรณ์โดยอยู่ตั้งแต่อยู่ในครรภ์นั้นคำว่าภพก็เลยลงไปตั้งแต่วิญญาณแรกปรากฏขึ้นในครรภ์ก็เลยที่บอกว่าบางที เด็กตายในครรภ์เนี่ยก็อย่าคิดว่าเป็นมุมไม่ดีอย่างเดียว มุมดีก็มี แต่ก็ไม่ใช่ว่าเด็กตายในครรภ์จะต้องเป็นมุมดีหมด พอบอกก็คิดว่าเป็นก้อนนี้หมดอีกนะอย่างนี้คือมันเป็นได้หมด นะ แต่ก็คือเป็นประเด็นให้ได้เห็นโอกาสบ้างเพราะแต่ก่อนนะคนตายในครรภ์ก็จะร้องห่มร้องไห้เสียใจ นะ มองเป็นมุมเสียอย่างเดียวเลย ก็เลยชี้มุมดีให้บ้างว่าเป็นฐานะที่พอเป็นไปได้ เพราะคือเขาได้พบแล้วและพบคราวเดียวจากนั้นอีกพระสูตรหนึ่ง ก็คือ ในบุคคลตกน้ำเจ็ดจำพวกเนี่ยพระองค์ก็เทียบ บุคคลที่โผล่ขึ้นมาแล้วเหลียวดูรอบๆเห็นฝั่งเนี่ย ในบาลีจะใช้ลอยตัวอยู่เหลียวดูรอบๆแล้วก็เห็นแจ้งหรือเห็นฝั่งสังโยชน์สามเขาสิ้นเขาเป็นโสดาบัน พวกนี้ ได้มนุษย์หนึ่งครั้งแน่นอนตอนนี้โสดาบันมีแต่เอกพีชีหรือเปล่าไม่ใช่ โสดาบันเนี่ย <coughs> เลยเอาโสดาบันมาให้เพราะผังนี้เผื่อคนที่ไม่รู้จักโสดาบันด้วย นะ เป็นเอกพีชี พระศาสดาบอกว่าเธอเป็นเอกพีชี ก็เพราะอินทรีย์ห้ายังอ่อนกว่าอินทรีย์ของสกทาคามีเธอเป็นโกลังโกละ ก็เพราะอินทรีย์ห้ายังอ่อนกว่าอินทรีย์ของเอกพีชี ดังนั้นชื่อที่ต่างกันเนี่ย มันคือความต่างกันของอินทรีย์ อินทรีย์คือศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา นี่อินทรีย์ห้าคือตัวนี้ เขาเป็นสักตักขตุปรมะเนี่ยเพราะอินทรีย์ห้า ยังอ่อนกว่าอินทรีย์ของโกลังโกละ ดังนั้นโสดาบันสามพวกไม่ได้เท่ากัน อินทรีย์แก่อ่อนกว่ากันแน่นอนโดยพระศาสดายืนยัน อินทรีย์ที่แก่อ่อนกว่ากันเนี่ย ในโสดาบันสามพวกใครเก่งที่สุดเอกพีชีแก่กล้าที่สุดในกลุ่มโสดาบันถูกต้องไหม แย่ที่สุดคือ สักตคตุปรมังอินทรีย์แก่ขึ้นมาคือโกลังโกละแก่ที่สุดคือเอกพีชี นะเอามาบวกกับ ที่พระศาสดาบอกว่า <coughs> โสดาบัน อันนี้ท่านรวมเลยบุคคลนั้นเป็นโสดาบัน เมื่อบอกว่าเป็นโสดาบันก็ต้องคือสามก้อน เวลาเราเห็นคำว่าโสดาบันเนี่ยเราต้องรู้เลยว่าในโสดาบันมีสามก้อนอยู่ข้างใน ต้องมีนัยยะที่ลึกซึ้งอย่างนี้ โสดาบันสามก้อนที่อยู่ในนี้ เขาคือกลุ่มไหนของบุคคลตกน้ำเจ็ดจำพวก พระผู้มีพระภาคตรัสบุคคลตกน้ำเจ็ดจำพวก ทางสปป.ลาวขอว่าช่วยใส่เลขอาราบิกหน่อยได้ไหม นะเพราะว่าคนลาวอ่านไม่ออกนะอ่านเลขไทยไม่ออกนะ ออกได้ เดี๋ยว ปรับให้ <coughs> 1 2 3 4 5 6 7นะพวกที่สี่ ก็คือโสดาบัน นะ พวกที่หนึ่งนี่ตกน้ำคราวเดียวแล้วจมเลยคือพวกทำอกุศลอย่างเดียวเกิดมานี่ทำแต่อกุศล ก็ ไปอบายต่อนะกำลังของความเป็นอริยะไม่มีพวกที่สองพระผู้มีพระภาคบอกว่าผุดขึ้นครั้งหนึ่งแล้วจึงจม กำลังคือศรัทธาหิริโอตปะวิริยะปัญญาในกุศลธรรมของเขาเนี่ยมีอยู่ชั่วคราวแป๊บหนึ่ง แล้วก็หมดกำลัง ทำอกุศลต่อ นี้คือพวกที่สอง พวกที่สามเนี่ยกำลังของเขาคือศรัทธาหิริโอตปะวิริยะปัญญาเนี่ยไม่เสื่อมแต่ไม่ก้าวหน้า ทรงๆอยู่เฉยๆ นะ พวกนี้ก็แค่ลอยตัวได้ ลอยตัวได้ ลอยตัวได้ ก็มีกำลังในความเป็นเสขะระดับหนึ่งละ นะ แต่ยังไม่แตะเสขะนะ ไม่เสื่อมแต่ไม่ก้าวหน้า ถึงบอกคนจะก้าวหน้าได้เนี่ย มันไม่ง่ายเหมือนกัน บางทีคนก็ ตีขึ้นมาได้ระดับหนึ่งแต่ก็แช่อยู่อย่างนั้นเป็นชาติเลย นะ นี่แหละจะแช่อยู่ นานหรือเร็วอยู่ที่ตัวความเพียรละพอบุคคลที่สี่พระผู้มีพระภาคก็บอกเธอคือโสดาบันเห็นไหมเมื่อใช้คำว่าโสดาบันปั๊บเนี่ย เราต้องมีการมองนัยยะที่ลึกคือ สามพวกเลย สามพวกเลย เราก็ close up เข้าไป นะ ขยายภาพเข้าไปถึงโสดาบัน ดังนั้นโสดาบันก็จะแบ่งเป็นสามพวกนะพวกแรกอันนี้ก็คือ นะสักตักขตุนะปรมังอันนี้เกิดเทเวจะมนุษเสจะเทวดาบ้างมนุษย์บ้างไม่เกินเจ็ดไม่เกินเจ็ด ไม่มีภพที่แปดพวกที่สองนี้โกลังโกละ นะ อันนี้กลับมาสู่สกุล 2-3 คราวนะ สกุลคือตระกูลของมนุษย์ 2-3 พวกที่สามคือ เอกพีชีอันนี้แหละเอกพีชี นะเอกังเยวะมนุษย์สกังภวังหนึ่งหนึ่งเท่านั้น พวกนี้นี่ไม่ว่าจะเป็น7เป็น2 3เป็น1สุดท้ายของชาตินั้นคือปรินิพพาน ต้องปรินิพพาน นะซึ่งพระผู้มีพระภาคทรงยืนยันถึงความเป็นโสดาบันว่า ไม่มีภพที่8นะภพที่8เนี่ยเป็นไปไม่ได้ ท่านรับประกันอย่างนี้เลย นี่คือความเที่ยงความแน่นอน ดังนั้นเอกพีชี เขาอินทรีย์แก่กล้ากว่าทั้งสัตตคตุปรมังและโกลังโกละ เขาก็ยังเป็นเพียงแค่บุคคลผู้อะไร ลอยตัวอยู่ เหลียวดูรอบๆเห็นฝั่งเขายังไม่ใช่ผู้ว่ายน้ำ ฮะ ยังว่ายน้ำไม่เป็น แค่ลอยตัวเป็น ต้องไปฝึกว่ายน้ำก่อน อันนี้แค่ฝึกลอยตัว ทีละลำดับ นะ ฝึกได้แค่ลอยตัว คนเวลา ถูกโยนจมลงน้ำเนี่ย นะ มันก็ต้องพยายามลอยตัวอันดับแรกใช่ไหม พอลอยตัวเสร็จต้องมองหาฝั่งก่อนใช่ไหมเพื่อจะโผล่เข้าไปหาฝั่งใช่ไหม แม่มันเป็นทีละสเต็ปจริงๆนะ นะอาจจะเห็นว่าพระเจ้าแยบคายมากนะ ดังนั้นโสดาบันคุณแค่ลอยตัว คุณมีกำลังแค่นี้แล้วก็เลิกลักอย่างนะหาฝั่งอย่าเลยใช่ไหมหาฝั่งเฮ้ยฝั่งอยู่ไหนฝั่งอยู่ไหนดันตกลงมาในน้ำใช่ไหมสมัยที่เราเคยเป็นผู้ยึดติดก่อนที่จะเข้ามายึดนะพวกเราอยู่ในอสังขตาธาตุแต่พอ ความที่ไม่รู้ซึ่งอริยสัจ เราก็เอ๊ะจิตสวยๆนะแตะหน่อยสิ <laughs> ปับติด พัวตกน้ำมาเลยทีนี้ นะยาวเลยทีนี้สังสารวัฏใช่ไหม พอลงมาปุ๊บหลุดเข้ามาใน สังคตาธาตุปุ๊บนี่สังสารวัฏนี่ เริ่มหาฝั่งแล้ว นะแต่ตอนตกลงมาแรกๆยังไม่เห็นทุกข์ เพลิดเพลินก็ไปเรื่อยๆใช่ไหม พอหลุดมาแรกๆคงจะหลุดเป็นเทวดา นะ ก็เพลิดเพลินกับเทวดาแต่พอตายแล้วเท่าดินมหาปฐพีลงนรกอ้าว <laughs> พลาดนี่ทีนี้เริ่มเห็นทุกข์ใช่ไหมพอเริ่มเห็นทุกข์ก็เลิกลักละเหลียวหาฝั่งละ นี่ ทีนี้ <coughs> พวกนี้ก็ยังใช้ชีวิตอยู่ตรงนี้ ค่อยๆไปทีละลำดับดังนั้นโสดาบันถึงคุณจะเก่งที่สุดคุณก็แค่เอกพีชีและคุณก็แค่เป็นผู้ลอยตัวไม่ใช่ผู้ว่ายน้ำแต่พระผู้มีพระภาคตรัสว่าบุคคลที่ห้าเนี่ย คือสกทาคามี เขาเป็นคนว่ายน้ำแล้ว นะ เขาว่ายแล้วแล้วเขาว่ายเข้าสู่อะไรสู่ฝั่ง ไม่ใช่ว่ายไปที่ลึก ใครตกน้ำก็จะวิ่งว่ายหาที่ลึกเลยใช่ไหม เนี่ยแต่นั้นการเหลียวดูรอบๆการเห็นฝั่งก็เป็นประเด็นสำคัญเป็นกำลังของอินทรีย์อีกเช่นเดียวกัน นะ ดังนั้นเขาก็ว่ายเข้าหาฝั่ง นี่คือสกทาคามี ซึ่งอินทรีย์แก่กล้ากว่าเอกพีชีแน่นอน ทั้งสองคนเนี่ย ทั้งเอกพีชี และทั้งสกทาคามีเขามีความเหมือนกันอยู่อันหนึ่งคืออะไร เหมือนกันคือ เกิดครั้งไหนเนี่ย ครั้งเดียวที่คุณมาเกิดเนี่ยเอาละไม่รู้ละคุณมาเกิดเนี่ยตรงไหนเราอาจจะยังไม่ทราบแต่แน่ๆครั้งเดียว นี่คือความเหมือนกันที่สำคัญ ที่จะทำให้เกิดการแบ่งว่า คุณซ้ำไม่ได้ นะเพราะหนึ่งครั้งต้องปรินิพพาน คือแก้ตัวไม่ได้แล้ว เมื่อแก้ตัวไม่ได้แล้วเนี่ย สกทาคามี ถ้าเขามาอยู่ในตำแหน่งของเอกพีชีคือมนุษย์คราวเดียว เขาก็ต้องกลายเป็นอินทรีย์เท่ากับเอกพีชีสิจริงไหม เพราะหนึ่งครั้งเขาไม่มีโอกาสไปแก้ตัวสองคนนี้ไม่มีโอกาสแก้ตัวแล้ว คือจะกลับมาสู่สังสารวัฏไม่ได้แล้วแก้ตัวในทางเลวไม่ได้แล้วคือไปดีอย่างเดียวเลยถึงคุณอยากจะมาเร็วคุณก็เลวไม่ได้ละ นะ นี่คือคุณแก้ตัวไม่ได้ ดังนั้นหนึ่งของสกทาคากับหนึ่งของเอกพีชี ซ้ำกันไม่ได้ ถ้าซ้ำกันปุ๊บเท่ากับอินทรีย์คุณต้องเท่ากันทันที สิ่งที่พระเจ้าบอกว่าอินทรีย์ของสกทาคามี แก่กว่าเนี่ย นะหรือบอกว่าเอกพีชีอ่อนกว่าสกทาคามีก็ผิดทันทีเลยเพราะถ้าอยู่ที่เดียวกันแสดงว่าคุณเท่ากัน เพราะคุณ1 ต่อ 1เท่ากันเห็นนะ <laughs> เราเสริมความแยบคายไปเรื่อยๆนะ <laughs> อย่างนี้ จะได้มีเหตุผลไปพูดคุยกับคนที่ยังไม่เข้าใจ นะ <coughs> ทีนี้ ก็ทำให้เราแยกชัดเจนว่า คนที่ว่ายน้ำไม่ใช่คนลอยตัวแน่นอน นะไม่ใช่คนลอยตัว บวกกับอุปมาตรงนี้กับที่พระเจ้าบอกความต่างกันของอินทรีย์นะ กับคุณสมบัติของเขาทำให้เกิดการแยกชัด ออกมาว่า สกทาคามีคุณต้องอยู่ตรงนี้เอกพีชีคุณต้องอยู่ตรงนี้ นะ คุณจะมาซ้อนกันไม่ใช่ฐานะ ต้องเอาตรงนี้ก่อนว่าเป็นฐานะที่ซ้อนกันไม่ได้เพราะแต่ก่อนเราจะยังคลุมเครือว่าเฮ้ยมนุษย์ก็ได้นะอย่างนี้ เป็นไปได้ไหมอะไรอย่างนี้ เพื่อให้เกิดความชัดเลยว่าเป็นไปไม่ได้เพราะเหตุผลอะไร เป็นอย่างนี้ ดังนั้นโดยอุปมาพระผู้มีพระภาคก็ชัดเจนละ และเป็นความชัดเจนที่คมด้วยไม่มีการซ้อนกัน <coughs> บุคคลว่ายน้ำ ต้องเลยการลอยตัวต้องเลยละต้องเลยตำแหน่งลอยตัวออกไป อินทรีย์เขาก็ต้องเลยเช่นกัน นะ <coughs> ทีนี้ เราก็มาเริ่มแยก เราไปเจอพระสูตรที่พระศาสดาบอกว่า กามภพเนี่ย ก็คือกามธาตุเอาตรงนี้ก่อน หีนายธาตุยา ธาตุอันซาม คือกามธาตุคือกามภพหีนายธาตุยาเป็นเหตุให้ได้กามภพนะกามภพก็คือกามธาตุต้องทราบว่ามันคืออันเดียวกันทั้งหมด จะเป็นธาตุอันซาม กามธาตุกามภพต้องทราบว่าสามคำนี้อันเดียวกัน ติดตามใน สื่อออนไลน์ตรงนี้นะประโยชน์อะไรเล่าสำหรับการติดตามพระองค์บอกว่าเพื่อ ได้ซึ่งกถาวัตถุ10อย่าง นะกถาวัตถุ10อย่างคือความมักน้อยความสันโดษความสงบสงัดการไม่คลุกคลีการมีความเพียร ศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะเป็นธรรมะเครื่องขูดเกลากิเลสนะ จะทำให้เราขูดเกลากิเลสดังนั้นเราต้องมีเหตุผลในการติดตามและพระองค์ได้ตรัสไว้แล้วว่าธรรมะก็ดีวินัยก็ดีที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้ว แก่พวกเธอทั้งหลายธรรมวินัยนั้นจักเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลายโดยการล่วงไปแห่งเรา เราติดตามธรรมะก็คือเราติดตามพระศาสดานะ